สวัสดีค่ะพี่
ความฮอตของมาเบลนี้มันทะลุมากเลยลูกล่าสุดหลังจบคอนเสิร์ตเป็นไงบ้างคะคอนเสิร์ตใหญ่เออ
ๆ happy ค่ะ มีความสุขมากค่ะ ขอบคุณทุกคนที่มาหากันมากๆเลยค่ะ ขอบคุณพี่ๆสื่อด้วยค่ะ
โอ
เห็นว่าคอนเสิร์ตนี้เป็นการถ่ายภาพครอบครัวครั้งที่สองเลยใช่ไหม
้
น่าจะใช่ค่ะ ไม่ได้มีมานานแล้วค่ะ
มันเป็น moment ยังไงบ้างวันวันนั้นนะเออ
moment เป็นไงบ้างคะ
โอ้โฮตอนพูดก็ร้องไห้เลยค่ะ เพราะว่ามันเหมือนแบบมันมันขาดหายมานานแล้วการแบบรูปภาพครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอได้มาถ่ายแล้วก็ happy แล้วค่ะ
เราเราได้พูดคุยอะไรกับครอบครัวเราบ้าง
กับอะไรนะคะ
ในในวัน ในวันนั้นเราได้คุยอะไรกับครอบครัวเราบ้าง
จริงๆบอกตลอดเลยค่ะ โทรคุยกันว่าแบบเออคิดถึงนะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวกลับไปหาที่บ้าน
เออแล้วทุกคนภูมิใจในใน
ทุกคน happy มาก
ในการแสดงของหนูลูก
ใช่ค่ะ
เขาบอก
มันเหมือนเป็น เออ
เขาบอกอะไรเราบ้าง
เขาบอกว่าไม่เห็นผิดเลยเล่นกีตาร์ถ้าไม่พูดก็ไม่รู้นะเนี่ยอะไรเงี้ย
เออ เออเออ
เออ ให้กำลังใจเนาะ
แสดงว่าที่ผ่านมาเราก็บอกว่าไปแอบกังวลกับครอบที่บ้านเหรอลูกว่าแบบอาจกลัวกังวล
ใช่
โอเคได้
แบบ
ใช่ค่ะคุยกับแม่ตลอดเลยว่ากีตาร์มันยากจังแม่
เออ
เออมันแบบเหมือนหนูอะกังวลเพราะว่าเราเคยแต่ perform ใช่ไหมคะแบบร้องเต้นอะไรเงี้ยแต่พอเรามาเล่นกีตาร์เราไม่เคยมาเล่นกีตาร์ต่อหน้าแบบสี่ห้าพันคนเราก็เลย
เออ
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวแบบตื่นเต้นอะไรเงี้ยค่ะ
แต่ว่ากระแสตอบ
ตอนนั้นตอนนั้นหนูนอยขนาดไหนพอลงมาแล้วมันไม่
น้อย เหมือนมันเกิดเหตุการณ์สองเหตุการณ์ด้วยค่ะคือเล่นกีตาร์ผิดไปสองโน้ตแล้วก็จริงๆลิฟต์มันต้องลงไปข้างล่างแต่ว่าเหมือนเพลงต่อไปอ่ะหนูต้องขึ้นแล้วอะไรเงี้ยแล้วมันทำให้แบบขึ้นบล็อกไม่ทัน
เออ อ่า อ๋อ คุณบอกไม่ทัน
คือบอกไม่ทัน
ก็เลยตอนเปลี่ยนชุดก็เลย panic แบบ แบบ
ก็คือนิดเดียว
ใช่
แต่เราก็แบบ
แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไป
แอบนอย
จัดจัดการความรู้สึกยังไงเพราะว่ามันต้องไปต่ออะไรอย่างเงี้ยตอนนั้น
ใช่ ก็จริงๆมีพี่ๆช่างแต่งหน้าช่างสแบบพี่ๆสไตลิสต์ทุกคนรอบตัวแบบน่ารักมากๆค่ะคอยแบบให้กำลังใจ
อืม เออ
เขา push up เรา
ตลอด ใช่แบบจับหน้าหนูไม่เป็นไรนะลูกแต่ว่า
อ่า
แต่ว่าต้องร้องเพลงต่อไป
<laughs> ร้องเพลงต่อไปเออ
อย่าร้องไห้
เออ
แต่แต่แอบร้องไห้ไปแล้ว
<laughs> ใช่ค่ะ
เออ
แต่ว่า
กับเพื่อนๆในแก๊งเป็นไงบ้างฮะพิกซี่อะฮะ
โอ้พิกซี่ กอดกันตลอดค่ะตอนตอนที่ตอนที่ร้องไห้ที่แบบเล่นผิดก็ไม่เป็นไร
อ่า
ก็ไม่
อ่า
ทำดีแล้ว
เป็นไร
อ่า
ไม่มีใครรู้เลยอะไรเงี้ย
ด้วยด้วยกระแสตอบรับของกระของคอนเสิร์ตใหญ่เราอ่ะ
ค่ะ
ค่อนค่อนข้างดี
มันดีมากทุกคนอยากดูทุกแล้ว performance พวกหนูก็ดีมาก
ขอบคุณค่ะ
อยากมีอีกเหรอ
อยากมีค่ะ
เออ
พี่ๆไปไหมคะ
ไปค่ะ
ไปค่ะ
เดี๋ยวชวนไปนะคะแต่ว่า
ถ้ามี
ถ้ามีอีกจะใหญ่กว่านี้ไหมคะ
อ่า
พี่โดมอยู่ไหนเนี่ย
เออ
<laughs> ต้องคุยกับพี่โดมค่ะต้อง
ถาม ถามพี่โดมว่าจองจองอิมแพกไว้หรือยัง
จะหมดไหมอะคะ
โมลองดูสิ
อุ้ย
ลองดูก่อน
ลองดูก่อน
ไม่ลองไม่รู้ไง
โอเค
เออ
เออมาเบลอ่า
โอเคเดี๋ยวว่ากันปีหน้านะคะพี่พี่
เอ้ยอ่ะ
อ่า
แล้วแล้ว
ปี
พูดแล้วนะ
ช็อตที่ช็อตที่
ปีปีปี
ว่าปีนะ
เหมือนต้องให้ออกซิเจนตอนนั้นคือ
ออกซิเจนนะคือเต้นเยอะค่ะแล้วหายใจ
อ๋อ
แรงหมด
ไม่ทัน <laughs> ใช่ค่ะ
อุ๊ยแต่หลายเหตุการณ์อยู่นะกับคอนเสิร์ตเราเนี่ย
ใช่
หนึ่งวันพันเหตุการณ์ป่ะวันนั้นอ่ะ
ใช่ค่ะ
วันวันนั้นอาการมันเป็นยังไงคือเหมือนต้องแบบว่าต้อง
เออ
เอาออกซิเจนมาช่วย
เพราะว่าเต้นหลายเพลงติดกันค่ะ แล้วมันมีเพลงที่
อา
half ด้วยแล้วก็ร้องสดด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้แบบหายใจไม่ทัน
เออ เออ
ผ่าน อา
แล้วร่างกายค่อนข้างอ่อนแอค่ะช่วงนั้นแบบ
เออ
เพราะว่าซ้อมเยอะเหรอ
ใช่น้ำหนักลงเลยค่ะ ช่วงคอนเสิร์ต
ลงไปกี่โล
ลงไปเยอะลูก
โลสองโลได้ค่ะ
อะฮะ
แล้วตอนนี้ขึ้นมายังกลับ
เท่าเดิมแล้วค่ะ
กลับมาแล้วเออ
โอเค
จริงจัง
แต่ว่าพอพอมองกลับไปภูมิใจไหมเพราะ PiXXiE มา
ประสบความ
มา
เออ เรา
สำเร็จ
เป็นแบบขวัญใจ
มาไกลมาก เรามาไกล
ไกลม
T-Pop ขนา
มาก
ากเออ
ดเนี้ย
จริงๆยังไม่คิดว่า PiXXiE ไปไกลขนาดไหนนะคะ เพราะว่ายังหนูไม่เคยรู้ว่า PiXXiE ไปถึงไหน แต่ว่าพวกหนูอะคุยกันตลอดว่า เออพวกเราเก่งมากๆเลยนะ แล้วก็ยังอยากทำตรงนี้ยังอยากสนุกกับตรงนี้ยังอยากรักสิ่งนี้ต่อไปเรื่อยๆ ไปด้วยกันด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อะฮะ
มันมีความฝันไหมว่าพิกซี่อยากจะให้ไปแตะตรงไหน
ไหว เออ เออ แต่ระดับไหน
เออ
เคยคุยกันไหมว่าเฮ้ยเราอยากไปเวทีนี้อยาก
ไหนลอง
เออ
ไปเวทีนี้
ไหนลอง
อยาก
เออ
พูดออกมาสิลูก
เออ
พิกซี่อยากไปโคเชล่าค่ะ
อยากไปไหน อ่า
ป้าว่าเราต้อง
มีลุ้นไหมคะ
มีลุ้นไหม
ไปเออ มีลุ้นไหมเราต้องไปให้
ลูกเออ
ต้องต้องรอเอ่อต้องรอดูค่ะว่าจะมีโอกาสหรือเปล่า
ถึงเนาะ
เออ
แสดงว่ามันเป็นเวทีที่ทุกคนคิดตรงกัน
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ ฝากผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านด้วยนะคะ
เออ
เออ
พิกซี่พร้อม เต็มที่ค่ะ
ไป
เออ
เออ
ถ้าไปโคเชล่าจะไปร้องเพลงอะไร
ต้องอุ้ยพี่อยากให้ร้องเพลงอะไรอะคะ
อ่ะทุกเพลงของหนูอะลูกอ่ะ
ทุกเพลงเลย
จริงๆ อยากร้องเพลงทุกเพลงเลย
อ่า
แค่ได้ไปก็ดีใจแล้วค่ะค่ะ
แต่ละ แต่ละ
แค่ได้เห็นบาเบลสะบัดผมก็เลิศแล้ว
เออ
แต่ล่าสุดมีคนจับจีนเรากับบอช
อืม
มีการส่ง
ค่ะ
ไหนพูดสิ
กันด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันยังไง
อาการมันเป็นยังไงลูก
อ๋อต้องหัวใจใช่ไหม
อ๋อ
หนูสารภาพตรงๆว่าหนูไม่เห็น
อ้าว
อา
เพราะว่าเหมือนเหมือนแสงมันเข้าอย่างนี้เลยค่ะ
อ๋อใช่
แล้วแล้วแบบพี่เช่อยู่ข้างหลัง
อ๋อ
ๆมันจะไม่เห็น
เออเออเออ
มากๆ มาเห็นตอนที่แฟนคลับแท็กมาแล้วว่าแบบเออมีพี่เช่อยู่แล้วก็
เออ
ปิดปากอยู่
เฮ้ยแต่
เออ
คู่เราก็คือมาแรงอยู่นะทุกคน
เออ
ขอบคุณค่ะ
แบบว่า cheer up
เออ
เชียร์ support
แรงมาก
ชีชีดันดัน
เรือเทอร์โบมาก
ขอบคุณค่ะ
อา
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากมากค่ะ
จริงแล้วมีคนมาช่วยพายเยอะมากเลยนะเนี่ย รู้ตัวใช่ไหม
ตัวแหละเออ
<laughs> คุย
ค่ะ
คุณคุณคุณ cheer up เยอะ
ได้คุย
ๆ อย่างงี้เขินไหมมาเบล
เขินนะคะ <laughs> เพราะว่าหนูไม่เคยมายืนตรงนี้แล้วก็มาสัมภาษณ์เรื่องที่ไม่ใช่วงเลยค่ะก็เลย
โอ้ เออ เออ
เออ
ก็
อ่ะยังยังเป็นยังไง
อือฮะ
ก็
ตอนนี้ความสัมพันธ์เรา
เอาเลย เอางั้นเลยเหรอ?
ได้ยังไงมันได้ยังไงล่ะเออ
เออหลังจากจบคอนเสิร์ตก็มีการทักทายแล้วว่าแม่ไดเรกมาส่วน
เออ
พูดคุย
ตัวอะไรอย่างเงี้ย
ยังไงลูก
อืม
มองแล้ว
เออเอ้ย
อา มองแล้ว มองหา หาผู้ช่วยแล้ว หาผู้ช่วยแล้ว
ยังไงล่ะ
คำคำถามคืออะไรนะคะคำถามคืออะไรนะคะ
ได้อัปเดตยังไงบ้างกับพี่เขา
มีการเดินส่วนตัวไหมอะไรอย่างเงี้ย
สำหรับพี่เช่ใช่ไหมคะก็พี่เช่
อืม
เหมือนจะสร้างกลุ่มค่ะพี่เช่น่ารักมากสร้างกลุ่มมีพิกซี่
สัก
เออ
มีหนูมีพิมามีอิงโกะเลยก่อนที่คอนเสิร์ตจะเริ่มค่ะ
อา
ก็แบบสู้ๆนะทุกคนอะไรอย่างนี้
อ่า
แล้วก็เหมือนจบคอนเสิร์ตก็ทักมาให้กำลังใจค่ะว่าแบบเออเก่งมากก็ขอบคุณ
เออ
ทัก
ขอบคุณ
ส่วนตัว
ค่ะ แต่ว่ามันไม่มีอะไรนะคะทุกคนแบบ
เอาเหรอเหรอ
เออ
เป็นพี่น้องกันที่ให้
พี่น้องกัน
เออ
กำลังใจกัน
นี่แม่แม่เตรียมเตรียมวิ่งเรือแล้วนะเนี่ย
เออไม่ไม่เตรียม
อาเรือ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 เตรียมวิ่งเลยนะ
เตรียมสตาร์ทเรือแล้วนะเนี่ย
เดี๋ยวพี่เช่จะว่าหนูเอานะคะทุกคน
<laughs>
เดี๋ยวพี่
เขาไม่ว่าหรอก
เออ
ได้คุยกันเรื่องกระแสอะไรกระแสจิ้นเราไหมเออ
เออกระแสกระแสจิ้นไหม ได้ได้คุยกันบ้างไหมกับคุณเชษ
ได้คุยค่ะ
อา เขาว่าไงบ้าง?
เหมือนเหมือนพี่เช่เคยทักมาว่าวันที่ ยี่สิบแป ด หวยออกวันที่ ยี่สิบแปด เดือนไหนสักเดือนแล้วหนู
ค่ะ
อ่า
อะเพิ่งไปร่วมงานกันมา
อ่า
เออ
แล้วแบบทุกทุกการร่วมงานของทุกครั้งเวลาพวกหนูพวกหนูเจอกันอะจะเป็นวันที่
เออ
ยี่สิบแปด ทุกครั้งเลย
โห
อ่า
แล้วก็เลยแบบเอ้ยแปลกๆเดี๋ยว
อ่า
ยี่สิบแปด
รอบหน้าจะซื้อหวยละค่ะ
งวดนี้งวดนี้ต้องมาแล้วยี่แปดสองแปด
วันนี้วันที่เท่าไหร่คะ
วันนี้วันที่สิบเองลูก
สิบสิบสิบเออ
อ๋อ
สองแปดนะลูกนะ
เออ
ค่ะ
สองแปดสอง
สองแปดวันนี้สองแป
สองแปด
แปดแปด
เอ
นะคะ
ดอ
สอง
า
่า
อ่าแต่เรียกว่ามันก็เป็นความน่ารักน่ารักของแฟนๆเนาะอ่าก็ปล่อยเขาจิ้นกันไป
ค่ะ
เราก็จิ้นด้วยไหม
ค่ะ
เราจิ้นด้วยไหม
ในอนาคตจะมีโอกาสพัฒนาไหมคะ
ไม่ตอบแล้วไม่ตอบมึงจะแทรก
เออ
มึงจะแทรกทำไม
เออมันจะแทรกทำไม
<laughs> พี่เฟิร์นช่วยหนูด้วยสิ
เอางี้อนุญาตอนุญาตพี่พี่เขาเชียร์กันไปอย่างนี้ไหมลูก
เออ หนูยิ้มอย่างเดียวพี่ถามอะไรเดี๋ยวหนูยิ้มอย่างเดียว
เอายิ้มอย่างเดียวหนูยิ้มอย่างเดียว
อนุญาตอนุญาตให้พวกพี่เชียร์กันไปแบบนี้ไหมคะ
เจียร์อ่ะเดี๋ยวนี้พี่ชิปพี่พี่ชีไหม
ก็ขอบคุณมากๆ ขอบคุณพี่ๆ
เออ
ที่ support ทุกๆ ผลงานค่ะ
อ่า
ขอบคุณจริง
ก็ก็เรียกว่า มีคนรักกันเนาะเออช่วยน้องรักโอเค
ๆ ขอบคุณมากๆ ค่ะ อืม
โอเค
โอเคขอบคุณครับมาพี่ขอบคุณค่ะ
เออ
อินเสิร์ต